ถ้าลองมาดูภาพนี้จะเห็นเลยว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของตัว Internet of Things หรือว่า IoT เนี่ยซึ่งมันค่อนข้างบูมมากในช่วง 3-4 ปีก่อน หรือพูดง่ายๆคือเซนเซอร์นั่นเองที่เราใช้เชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ที่บ้านเองก็หรือดีก็ดี หรือว่าอุปกรณ์ที่ต่อกับตัว อุปกรณ์ที่เป็น อุปกรณ์สำหรับการผลิตที่โรงงานก็ดี พวกนี้เราเรียกเป็น IoT เป็นเซนเซอร์นะครับทำให้สิ่งของต่างๆเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วสิ่งของต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดข้อมูลจำนวนมหาศาลขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของตัว Big Data หรือว่า Data Analytics เพื่อเอามาวิเคราะห์นะครับ มันก็เริ่มจะเห็นภาพนะครับจากตัว IoT มีเซ็นเซอร์เยอะมาเป็นเรื่องของ Data ซึ่งเมื่อก่อน Data เกิดจากคนเกิดจากเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์เฉยๆแต่พอมี Data เยอะขึ้นมันก็เริ่มเกิดอะไรครับ เราไม่สามารถใช้มือประมวลผลเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วการทำ Analytics อะไรก็แล้วแต่เนี่ยการจะให้คนมาเขียนหรือมากรอกข้อมูลใน spreadsheet เหมือนก่อน แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ใช้ตัว Excel ทำมันไม่ได้แล้ว มันก็เลยมีเกิดคอนเซปต์ของเรื่องของตัว AI กับตัว Automation เพื่อทำให้ทุกอย่างมัน Automate แล้วก็ฉลาดขึ้นนะครับ แล้วทีนี้พอกลับมาตรงนี้เราจะเห็นภาพว่าพอข้อมูลเยอะขึ้นนะครับ มีเรื่องของ AI ซึ่งมันไม่สามารถจะจุอยู่ในตัวเครื่องแค่เครื่องเดียว มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของว่าทำไมถึงต้องมีคลาวด์นะครับเพราะผมว่าหลายคนเนี่ยจริงคุ้นเคยกับคลาวด์จากการเล่น Line เล่นตัว WhatsApp Instagram อยู่แล้ว พวกนี้จะเห็นว่ามันไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถจับต้องได้ในบริษัท ทุกอย่างมันอยู่บนคลาวด์นะครับ แต่ว่าผมอาจจะมาเล่าเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าพูดถึงคลาวด์แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นมันในรูปแบบที่เป็นผู้บริโภคเป็น consumer แต่ว่าท่านในแง่ของการใช้งานที่เป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่หรือ SME เองก็ตามเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าแค่การที่เราเก็บของหรือว่าเก็บตัว storage นั่นเองนะครับ